Tung tung tralalelo trippi tropa crocodina. La grande combinazione dei nostri animali. Brainrot preferiti.
สวัสดีครับอายุน้อยร้อยTripsอีกเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาประกอบ Italian brainrot
ไหนโอ้ มันเป็นชิ้นส่วนมันยังไงครับ
แบบนี้ครับ
โอ้โหมาแบบ
มีหัวช้างมีกระบองเพชรมียางรถแล้วก็มีตาเล่ตาลา
ไอตัวนี้มันชื่ออะไรเอ่ย
ตรีปาตรปาตาลาลาลีลีลาตุงตุงสะหูโบเนกาตุงตุงตาลาเลโลตรีปีตรปาโครโคดีนา
โอ้โหยาวเกิน ไหนประกอบยังไงเนี่ยจัดไปให้
จัดไป
ทุกคนดูหน่อยสิ
เริ่ม ขั้นตอนแรกเห็นกระบองเพชรกับสีดำตรงนี้เห็นหัวช้างให้เราเอาหัวช้างมาใส่เลยแบบนี้ให้มันกดดังแกรก โอเคดังแกรกแล้วหลังจากนั้นให้เรามาฝั่งนี้จะเห็นซอกแบบนี้ให้เราใส่ตาละลีตาละลาเข้าไปมีหางด้วยนะ อันต่อไปให้เราใส่ขาตาเล่ตาลาตรงนี้ที่ทุกคนเห็นเป็นต้นเนี่ยมันไม่ใช่ลูกตาลาเล่นะครับมันคือบอมบาดิโลคอกโกดิโลเพราะตอนปิดสุดท้ายมันจะเรียกว่า โคกดีนะก็คือตัวนี้นี่จระเข้ ต่อไป ถึงเวลามาประกวดชิ้นสอฝั่งทุงทุงกันแล้ว ใส่แบบนี้ ตัวทุงทุงแล้วก็รองเท้า มีตาด้วยเฮ้ นี่มีตาด้วยรองเท้าอะไรมีตาโอ๊ยหลุด ให้ใส่ กึ๊บ กึ๊บโอเค งั้น ให้ใส่แขน ซิกแพคโคตรเยอะเลย
เล่นกล้ามมาโอ้โหตุงตุงสะฮือตีคนอื่นมาเยอะไงกล้ามก็เลยโตขนาดนี้
ถ้า ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับไหนเป็นช่อง
ให้ใส่หนวดกุ้ง
มีหนวดด้วยเหรอ
ใช่ จุให้ใส่แบบนี้
อ๋อข้างๆคางมาใช่ไหม
ส่วน <coughs> ที่ทุกคนเห็นทุงทุงมีผมหงอกนะครับไม่ใช่นะครับหัวใส่หัวโบเนก้าตรงนี้นะครับ นี่
อ๋อ
แล้วก็เอานาฬิกาของลีลีลาลีลามาใส่ตรงนี้
ฮันนะ
ถึงเวลาแปลงร่าง
ประกอบกัน
ตุ้ง
แล้วมันยืนได้ไหมเนี่ย โอ้โหนี่
ตรีปาตรปาตาลาลา
อันนี้จะเป็นเขาเรียกตัวมีมอะไรนะลูก
มี Italian brainrot ครับ
หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะ
มีนสมองเน่า
แล้วดูเยอะๆเนี่ยจะสมองเน่าไหมเนี่ย อุ้ยแล้วมีสมาชิกเต็มเลยอ่ะตัวไรแล้วนะตัวไรไหน
ไหนตาเล่ตาลาลา
ตัวไร ไหนตัวไหนอธิบายทีละตัวดิ
ได
ชื่อ้
เลยครับ
ทุกคนนี่ที่ดูคลิปพี่น้องนับเงินอยู่เนี่ยใครรู้จักตัวไหนบ้างครับเดี๋ยวดูดิ
ทุกคนน่าจะรู้จักทุกตัวมีบางคนที่ยังไม่รู้จักเพราะ เพราะตัวเนี้ยมันมีตัวใหม่ที่พ่อเอซื้อจากให้อะไรนะ ห้าง
แฟชั่นไหนตัวไหนครับนี่ตัวนี้ข้างเลย
นี่คือตัวแรกเลย
เอ้ย
ตัวแรกสองตัวนี้
ตัวไหน
ตาละเล่ตาละลากับทุงทุงทุงซาฮุล่ะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวเอกเลยเนี่ย
ตัวเอกเพราะซื้อมาตัวแรกเลยนะสองตัวเนี้ย
ที่ ใช่ใช่ใช่ไหนตัวอื่นล่ะ
สองตัว อีกตัวหนึ่งบอมบาดิโลคอกโคดิโลกับ ลีลีลีลาลีล่าครับ
โอ้ โหนี่ไงตัวจะเป็นพวงกุญแจนะตอนแรกเป็นโมเดลธรรมดาแต่เอามา DIY เป็นพวงกุญแจเฮ้ยดูกระเป๋าดิ
ใช่
โอ้โหทุกอย่างเป็น
เบลลอสเลย
มีมสมองเน่าหมดเลยเนี่ยโอ้โหเอาตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยเหยื่อกาน้ำนี่ชื่ออะไรตัวเนี้ย
ทุงทุงเฮ่ตาตาตาเฮ่เฮ้ถูกแล้วตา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 ซาฮูระ
โอ้แล้วไอ้วัวนี่อะวัว
ตัวนี้ตัวใหม่สุดครับ
เดี๋ยววัวนี่วัวจะได้นี่
ลาวากาสตุนโนสตุนนีตา
เอาไหนลองสอนพ่อพูดเป็นภาษาใต้ดิ
ลาวากาสตุนโนสตุนนีตา
ลาวาคาตาตานูโนทตูเนตา
ตาเลตาลา
ตาลาลีตาลาลา
ตุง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 ซาฮู
ตุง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 สาหูดา
โบเนกาอัมบาลาบู
ไอ้โบเนก้าเป็นอะไรดูดิ
กบ
โกบแล้วก็ล้อรถเหรอ
ใช่
อ๋อ ไอเนี่ย
บมบมบมบีนิโกซีนี่
โอ้เป็นเป็ดนะ แอบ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 
แมบ
พ่อชอบตัวนี้มากเลยเพราะพ่อชอบกินกาแฟชื่ออะไรนี่
กาปูคาปูกาปูชิโน อาซาซิโน
ทำเพื่ออะไร
โอ้โหเต็มปากเลย เอาละครับนี่ครับ ใครมีโมเดลตัวไหนบ้าง
ใครมีโมเดลตัวไหนบ้าง
คอมเมนต์มานะ
คอมเมนต์แล้วก็ส่งรูปมาได้ใน TikTok นะครับ
ไหนพ่อขอชื่อตัวนี้อีกสักหนึ่งครั้ง
ตริปาโตรปาตาลาลาอาลีลีลาตุงตุงซาฮูโบเนกาตุงตุงตาลาเลโลตีปีตอปาโคโกดีนะ
โอ้นี่มีทุกอย่างเลยเหรอครับโอ้กล่องดินสอก็มีอันนี้วันนี้จะมารีวิวของเล่นสนุกสนานกันนะน้องเงินนะไกคลิปสั้นๆนี่
ขนาดกระเป๋าดิ
โอ้โหเรียกว่ากำลังเป็นมีมฮิตช่วงนี้กันเลยทีเดียวเลยครับ
Tripa, tropa, tralala,
โอเค
lirilira, tung tung sahur boneca, tung tung tralalelo tripi tropa crocodina.